You wanna see what that grip do? These hollows will split you. I make move, they follow. I pop out and come get you. All black and IV.
UFA 1688x เว็บการพนันที่ครบเครื่องเรื่องพนันออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นแทงบอลออนไลน์บาคาร่าออนไลน์ คาสิโนออนไลน์ มีระบบฝากถอนอัตโนมัติ ทั้งหมดรวมไว้ในที่เดียว แอดไลน์เข้าไปที่ @ufabet1688x คำเตือน วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามเด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ท่านผู้ชมกำลังรับชมช่อง เด็กสมบูรณ์อีกเช่นเคยนะแล้ววันนี้เรามาแบบคนรวยครับผมท่านผู้ชมฮะ โอเคเราอยู่ตอนนี้อยู่กับเกมอะไรนะก่อนจะพูดถึงงบพูดถึงชื่อเกมก่อนชื่อว่า Sweet BONANZA กันอีกแล้วนะวันนี้มาด้วยงบประมาณ 100,000 กว่าบาทท่านผู้ชม โอ้โห 140,000มา 140,000 140,000ครับผม มาดูกันว่า 100,000 บาทเนี่ยพอดีมันค้างเครดิตตั้งนานแล้วไง เล่นไปเรื่อยๆแล้วแบบเติมเครดิตเข้าแบบสักหมื่นสองหมื่นเงี้ย แต่ เครดิตค้างไว้เกือบแสนนะผมท่านผู้ชมเราไปเล่นได้อีกโอ้โห ปรากฏว่า ตังเด้งขึ้นมา140,000เลยท่านผู้ชมแต่ตอนเล่นไม่ได้อัดครับผม ได้มาอัดตอนเนี้ยตอน ตังขึ้นมา140,000แล้วเนี่ย ถ้าใครอยากรู้ว่าเล่นที่เว็บไหนนะครับผม เว็บนี่เลยฮะ UFABet 1688x ครับผมสุดยอดปะ โคตรขายของโอเคมา ไปเรื่อยๆครับผม ครั้งแรกมาครับผมปึ๊บสุดยอดเลยแตงโม ลูกพับมาแล้วก็องุ่นไม่มาก่อน โอ้ยองุ่นมาทีหลังแต่ดังกว่าเอาและแตงโมครับผม สุดยอดฮะ ดอกนี้ไป ดอกนี้ไป องุ่น ขอซื้อฟีเจอร์ไปปึ๊บลงมาอีกปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ย มาแล้วครับผมโอ้โหซื้อฟีเจอร์ไป100,000ได้มาเลยครับผม 42,000ตอนนี้เหลือตังค์ 42,000อ่ะ เมื่อไม่กล้วยคูณร้อยเปล่า คูณร้อยเปล่าคูณร้อยแน่นอนมา 1,500แตงโมอีก กล้วยไปอีก250คูณร้อย 105 200โอ้โห215ผมได้มา โอ้ท่านผู้ชม ได้มา700,000กว่าโอ้โห กูขอปิดคลิปเลยท่านผู้ชมมา ผมขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมท่านผู้ชมมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมแค่นี้ตังค์ก็เด้งมา700,000กว่าแล้วไม่พูดอะไรมากครับผมท่านผู้ชมฮะ ถ้าใครอยากเล่นเกมดีแบบนี้ผมแนะนำ UFABet 1688x ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ คลิปมีเท่านี้จริงๆท่านผู้ชมอะตั้งใจเล่นแค่แป๊บเดียวเท่านั้นบาย
You wanna see what that grip do? These hollows will split you. I make move, they follow. I pop out and come get you. All black and IV. Got 30 shots.